พร้อมหรือยังคะ ค่ะ
พร้อมค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ค่ะ มดนะคะอัชราภักดิ์อุปัญญานนท์นะคะวันนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มีการจัดอบรมที่มุกดาหารของเราแล้วก็เห็นหลายๆคนนะคะมาร่วมจากต่างจังหวัดนะคะมีใครตื่นเต้นบ้างไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาจากไหนเอ่ยมาจากไหนคะมีสกลนครอยู่ไหนคะ
นครยังไม่เข้ามา
สกลนครยังไม่มาใช่ไหมคะรอได้ไหมคะรอเพื่อนได้ไหม
มา ถึงแล้ว
สกลนครนะคะ มีมาจากไหนอีกคะ อาจารย์ต้อย
นครพน ม
นครพนมนะคะค่ะค่ะ
มาถึงก่อนเพื่อนเลย
โมก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็ ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นคิดดูเอาแล้วกันว่าผมเนี่ยไม่โดนสีมาเป็น10 ปีเนาะพี่ลุงบอกว่าจับทำสีเลยเพื่อต้อนรับเพจ QQ อะไรจะขนาดนั้นเลยนะคะ ปกตินี่แบบว่า มานักธุรกิจจะต้องใส่สูทเนาะวันนี้เอ๊ะทำไมมาลุกแบบแนวล็อกๆกันยังเปล่าสูทไม่ได้ซัก <laughs> ล้อเล่นนะคะค่ะก็รู้สึกแบบดีใจมากนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านกำลังเดินทางนะคะ ค่ะแล้วก็อยากจะมาทำความรู้จักกันนะคะแล้วก็ จะได้รู้จักเพจ QQ มากขึ้นนะคะมีความเข้าใจมากขึ้นแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่ พี่มาริสานะคะค่ะ คือคุณถวันพรที่พวกเราโอนเงินให้ค่ะอยากเจอตัวจริงไหมคะ
อยากเจอ
ค่ะวันนี้ค่ะพี่มาริสานะคะเป็นผู้ที่ดูแล
ค่ะ
เพจ QQ ร่วมกับคุณโอมนะคะก่อนที่จะมาพบกับพวกเรานะคะมาพบกับเจ้าของโปรแกรมก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
เจ้าของโปรแกรมเพจ QQ นะคะเมื่อคืนเนี่ยค่ะขอประวัติกับน้องอะตอมแบบแล้วขนลุกอ่ะคือแบบเขียนโปรแกรมได้ตั้งแต่อายุ14อ่ะ เขาเรียกว่า Born to be ไหมคะ Born to be เนาะตั้งแต่อายุ14แล้วก็ขายโปรแกรมให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็ ขายโปรแกรมให้กับเป็นเจ้าของอะไรนะคะโปรแกรมเกมเนาะเยอะไปหมดเลยเดี๋ยว ท่านจะมาแบบ แนะนำตัวอีกครั้งนึงนะคะแล้วก็มาพบกับพวกเรานะคะ อายุก็ยังไม่มากค่ะยังหนุ่มยังแน่นนะคะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับคุณโอวัชรพงษ์ทักสูงเนินค่ะ
สวัสดีครับก็ก่อนอื่นนะฮะขอขอบคุณพี่มดนะฮะพี่มดแดงใช่ไหมมดแดง โอเค ครับผมก็นะฮะรู้สึกยินดีนะฮะปลาบปลื้มใจมากนะครับผมชื่อโอมนะฮะหรือวัชรพงษ์ทัศสูงเนินนะครับผมก็อาศัยอยู่แถวสะพานควายนะกทมหรือเรียกโอมสะพานควายก็ได้นะ โอเค ก็รู้สึกว่าคือผมบอกตรงๆนะคือตอนที่ผมเริ่มโปรเจกต์เนี่ย ปกตินะผมมองตอนผมเป็นบริษัททำซอฟต์แวร์อยู่บริษัทหนึ่งนะครับอยู่ที่พัทยานะครับอยู่ชลบุรี แล้วก็เข้ามากรุงเทพใช่ไหมฮะว่าจะว่า มาหาโปรเจกต์ทำอะไรในกรุงเทพอย่างเงี้ยฮะก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ได้คิดได้จากที่โบสถ์นะครับที่โบสถ์ ผมบอกผมชาวคริสเตียนนะครับผมแล้วก็ทีนี้ ในระหว่างที่เราพูดถึงนั่งฟังคำพยานของสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เลยปิ๊งไอเดียเกิดจากว่าสิ่งที่สองสามีภรรยาคู่นั้นที่เขาพูดบนเวทีบนโบสถ์ณวันนั้นเนี่ย นะครับ มันมีความหมาย มันมีความหมายต่อมวลชนนะครับและผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์แต่ทีนี้ สิ่งที่ผมเห็นนะว่าหลังจากที่เขาพูดเสร็จอะจบแล้วเนี่ยคือมันจบเลยไง ผมเลยคิดเอ๊ะมันจะ มีสื่ออะไรไหมที่มันทรงอิทธิพลมากๆที่พอที่จะแบบเอาคำพยานเหล่านั้นน่ะออกสู่สาธารณะ ใช่ไหมฮะณตอนที่ผมนั่งฟังอยู่ผมก็คิดเลยนะครับ คิดว่าเอ๊ะแบบไหนอะไรยังไงดีเราก็เลยคิดว่าโอเคเรามีโดเมนเดิมอยู่แล้วที่ชื่อว่าเพจ TQ ใช่ไหมฮะซึ่งจดมา5 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2011 หรืออะไรถ้าได้เช็คดูก็คือจดมานานแล้วนะเพจ TQ อันนี้คือเอาลื้อกลับมาใหม่ลื้อกลับมาใหม่ทีนี้ โอเคเราได้ชื่อแล้วเพจ TQ แต่ทีนี้ถ้าจะให้ คนเรามาโพสต์ให้มันนิยมเหมือน Facebook เหมือน LINE เนี่ย มันเป็นไปได้ยากมาก ที่อยู่ๆปุ๊บผมชวนพี่ครับผมมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งพี่เอาอะไรมาโพสต์ก็ได้พี่ก็จะโพสต์ไหม ถูกต้องไหมเพราะ Facebook ก็มีอยู่แล้ว LINE ก็มีอยู่แล้วแต่ที่คนที่โพสต์เขาจะได้อะไร ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเขามาโพสต์เนี่ยในอนาคตเนี่ยคือโปรเจกต์เนี่ยมันมีเรื่องของรายจ่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า ถ้ามันมีรายจ่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรายได้จากข้างนอกเข้ามาถูกต้องไหมฮะเมื่อมีรายได้เข้ามาเนี่ย ทางเจ้าของเว็บก็มีรายได้ถูกต้องไหมแต่ทีนี้มันแฟร์กับเจ้าของโพสต์หรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วสุดเนี่ยข้อมูลเป็นของใครครับ ของเจ้าของโพสต์นะครับหรือพี่จะปฏิเสธว่าสิ่งที่พี่โพสต์บน Facebook บน LINE บน Twitter ไม่ใช่ของพี่ ใครบอกไม่ใช่ <laughs> ถ้าใครบอกไม่ใช่นะให้นึกว่าสมมติว่า พี่ผู้หญิงคนนี้นะครับโพสต์ถึงบุคคลที่3คนนี้นะฮะในทางที่ไม่ดีพี่คนนี้ไปแจ้งความตำรวจจับมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรือจับพี่ครับ จับคนโพสต์ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นใครจะปฏิเสธไหมว่าข้อมูลไม่ใช่ของเราจริงไหมเพราะฉะนั้นเมื่อข้อมูลเป็นของเรานั่นหมายถึงว่าเมื่อทางบริษัทขายโฆษณาได้ใครที่สมควรจะได้ เจ้าของโพสต์สมควรที่จะได้และเจ้าของระบบสมควรจะได้ด้วยไหม เพราะอะไรฮะ
เป็นคนสร้าง
เพราะว่าคือจะมีโพสต์อย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีแพลตฟอร์มด้วยถูกต้องไหมครับที่จะรองรับโพสต์เหล่านั้นถูกต้องไหมฮะ หมายถึงว่าเมื่อมีรายได้เข้ามาก็แบ่งซึ่งกันและกันมัน win-win อย่างนี้ดีไหมฮะ ครับซึ่งโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วครับเพจ QQ
Yeah.
ครับนะพอจะเข้าใจแล้วทีนี้ผมก็ขอขอบคุณมากฮะที่ชาวมุกดาหารนะฮะจะมีมาจากทางไหนบ้างนะฮะมุกดาหาร นครพนมมีหนองคายมาด้วยใช่ไหมฮะ ศรีสะเกษขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะฮะก็เดี๋ยว สำหรับผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะเราจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยกันนะครับก็จุดหมายปลายทางของผมเนี่ยคือผมตั้งใจที่จะเอาทางบริษัทผมเนี่ย Surf4Bit เนี่ยคือเข้าตลาดทุนนะครับก็คือตลาดหลักทรัพย์เพื่อให้ทุกคนร่วมเป็นเจ้าของ นะฮะอย่างนี้ดีไหมฮะ
โอเค
จะให้ทุกคนมหาชนเข้าร่วมถือหุ้นในบริษัทผมไอเพจ QQ เนี่ยแหละดีไหมฮะ อ่ะดีขอเสียงตบมือหน่อยครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวมีคนพูดต่อจากผมไหมมีนะ <laughs> เอาขอผมสำหรับผมขอพูดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณโอมนะคะ เป็นยังไงคะ CEO เราน่ารักไหมคะ
มาก
มากพี่ต้าบอกว่ามาก ก่อนอื่นนะเรามาตกลงกติกากันนิดนึงในห้องนี้นะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ ถ้าเราแบบดีใจหรืออะไรเงี้ยกรี๊ดได้นะกรี๊ดได้
เปิดไมค์
อย่านั่งทำแบบถ่ายรูปเหมือนกับไปถ่ายบัตรประชาชนน่ะไม่เอานะคะแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดแบบรู้สึกยังไงตบมือได้กรี๊ดได้นะคะค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะได้มาพบกับพี่มาริสานะคะ ที่เป็นผู้ดูแลร่วมกับคุณโอมนะคะ ดูแลเพจ QQ ค่ะ เวลาที่เรามีปัญหาสลิปแนบไม่ติดทำไมไม่อนุมัตินะคะ เราจะไลน์ไปหาพี่มาริสาใช่ไหมคะค่ะ พี่มาริสานะคะ อดีตก็คือ อยู่ในวงการธุรกิจมาเยอะแยะมากมายนะคะ น้องอะตอมเล่าให้ฟังเมื่อคืนพอเห็นแวบแรกคิดว่าเอ๊ะนี่เขาอยู่วงการบันเทิงหรือเปล่านะอย่างเงี้ยทำไมสวยจังเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอตัวจริงกันนะคะ แล้วก็ไม่ธรรมดานะคะ อดีตพี่เขาเคยขาย อะไรอะเครื่องบินใช่ไหมคะพี่เครื่องบินให้กับกองทัพอากาศด้วยนะคะ วันนี้เราจะได้เจอตัวจริงนะคะ ขอเชิญพบกับคุณถวันพรอารีจิตรานุสรณ์พี่มาริสาค่ะ ไม่ไม่ดัง
เปิดไมค์พี่
ไม่ดังคราวหน้าต้องซ้อมเพลงส่งตัวด้วย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะมาริสานะคะ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาในไลน์นะคะ บางคนก็ไม่รู้ว่าถวันพรเป็นใคร คือมาริสาก็จะดูแลเรื่อง เกี่ยวกับหลังบ้านเรื่องการเงินเรื่องอะไรแบบนี้นะคะก็ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง e-commerce เนี่ย ก็เคยมีประสบการณ์ก็คือทำ เรื่อง eBay อะค่ะ eBay เราเคยทำ คือเป็นคนไทยคนแรกที่ขึ้นระดับไทเทเนียม มียอดขายสูงสุดในโลกในเรื่องของ Silver นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ย มาตรงนี้แหละทำเพจ QQ ทีนี้ก็เรื่องแนบ บางทีเรื่องอนุมัติเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่า บางทีมันช้าเนื่องจากว่าบางทีคนโอนสลิปมาเนี่ย แนบสลิปผิดอย่างเช่นไม่ได้สลิปที่แนบให้กับโอนเงินให้กับมาริสานะคะคือเป็นโอนเงินให้กับคนอื่นแล้วมาแนบก็จะอนุมัติไม่ได้หรือแบบมันภาพมันไม่ชัดอะถ่ายรูปสลิปแล้วไม่รู้เวลาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง ขอช่วยเช็คนิดนึงเวลาถ่ายรูปแนบสลิปเนี่ยให้เห็นเวลาชัดๆหน่อยนะคะไม่งั้นจะอนุมัติไม่ได้อะค่ะ แล้วก็อย่างที่คุณอะตอมเขาสอนนะคะทุกอย่างก็โอเคดีแล้วนะคะทีนี้ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ ธุรกิจ ดีมากๆตอนนี้นะคะระบบโพสหรืออะไรตอนนี้รู้สึกเร็วขึ้นใช่ไหมคะ เร็วไหมคะ
เร็วครับ
เร็วนะคะแล้วก็
สมาชิกใหม่ แสดงเพิ่งสมัครใช่ไหม
<laughs> เป็นสมาชิกใหม่ใช่ไหม
ใหม่ทั้งห้องเลยป่ะฮะ อะไรพูดถึงคน
ยังไม่ใหม่นี่ถือว่าเป็นผู้นำระดับ นี่ถือว่าเป็นผู้นำระดับต้นๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
หมื่นคนแรกแสนคนแรกเนี่ยถ้าเกิดเข้าใจตีโจทย์แตกนะคะ รวยทุกคน ก็เป็น <laughs> มาด้วยคุณปอเมื่อวานที่บอกไม่แน่ใจว่าจะมาไหม แต่ว่ามาแล้วคุ้มค่ะที่นี่เพราะว่าถ้ามาแล้ววันนี้นะคะเราตั้งใจเรียนรู้เนี่ยเราสามารถพลิกชีวิตได้เลยค่ะนะคะเราใช้สูตร2 2 2นะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยมาฟัง สุดยอดนักการตลาดคุณ อะตอมนะคะจริงๆเราไม่ยากเลยงานเราจบแค่นี้ชวน2คนแล้วก็ช่วย2คนให้แตะ2ภายใน2วัน40วัน20ล้านงานเราจบแค่นี้แล้วรับผิดชอบแค่2คนเองนะคะ2คนในที่นี้มีใครทำไม่ได้มั้งคะ2คนในชีวิตเราจะรู้จักไหมสักคน2คนที่มีทัศนคติเป็นบวกแล้วคิดเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ไม่ยากเลย
คนไม่มีใครคบทำไงฮะ
คนไม่มีใครคบก็อย่าทำเลยค่ะไม่ต้องทำอย่างคุณคิว นะคะเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะมีคำถามอะไรก็
ถามว่าตอม
ถามอะตอม อะตอมอดทนมากค่ะ บางทีเราเจอคำถามก็หงุดหงิดนะคะก็ต้องทีนี้ต่อไปก็จะกล่าวพูดสั้นๆนะคะเดี๋ยวส่งไมค์ต่อให้กับ คุณอะตอมนะคะสุดยอดนักการตลาดฟังดีๆนะคะต่อไปนี้เป็นเวลานาทีทอง ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วถึงเวลา